วันนี้เราอยู่กันที่ดียา
อันนี้น่ารักมาก
ใช่
ใช่หรือเอาเนยกับโอวัลติน โรยมาให้หมดนะคะ
ใส่ห้อยวะ
จะเอาหน้าจุ่มลงไปเลยนะ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากเลยปะ
อะไร
เออฉันลืมตามไม่ได้
ฉันก็แสบตาเหมือนกันเลย อัสลามุอาลัยกุมค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ดียานะ
วันนี้เราอยู่กันแค่2 คน
เพราะว่าซูปวดท้อง
นิดหน่อย
ใช่
ก็ไม่หน่อยหรอกมันถึงไม่มา
ซูมีปัญหานิดหน่อยทางเทคนิคเราก็เลยอยู่กันแค่2คนนะคะร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านที่แบบพวกเรามากินกันประจำเรียกได้ว่า
ใช่ บ่อยมาก
มันเป็นร้านอาหารตามสั่งที่แบบ เฮ้ยมัน
รสมือแม่
จริงและไม่มีผงชูรสทุกคน
ใช่ฟังไม่ไหว
จริงปะงั้นเดี๋ยวเราพาเข้าไปในร้านเลยนี่
ตอนนี้เราอยู่กันในร้านแล้วนะคะ
ใช่เราอยู่กันในร้านแล้ว
อันนี้มีไว้ทำไมรู้ปะ
อุ๊ย นี่เราก็เขียนเมนู ลงไปใน โอ้โหฉลามน้ำแดง
อันนี้น่ารักมาก
ใช่ ทำไมเมนูต้องน่ารักขนาดนี้
น่ารักเหมือนเรา
อุ้ย
อุ้ย
ก็จริง
เฮ้ยมันเหงาเหงานะวันเนี้ยมันไม่มีซูซาน่ามาแบบ
เออ ใช่กินอะไรดีอะ
สปาเกตตี้พริกแห้งเนื้อ
สปาเกตตี้พริกแห้งเนื้อถ้าฉันจะกินอะไร
เธอจะกินราดหน้า ใช่หรือไม่
ยำปลาดุกฟู
เราไปดู
อ๋อวันนี้ดุฟูไม่มี
อ้า
เสียดายมีพรุ่งนี้อ่ะ
ว
เธอกินโรตีได้ไหม
ฉันปฏิเสธได้เหรอ เอาโรตีอะไร เนยนม
โอวัลติน
เอาเนยนมโอวัลติน โรยมาให้หมดนะคะ
น้ำลำไยเขาดีมากคือแบบว่าน้ำลำไยไม่ต้องกินน้ำเลยนะกินเนื้อก็อิ่มละข้าวไม่ต้องกินด้วยกินแต่เนื้อลำไย
พูดมาขนาดนี้ไม่เอา
ลำไย อยากกินอย่างอื่นนะแต่ว่าน้ำลำไยคือแบบ recommend
เฮ้ยเพิ่งเห็น
ตอนนี้เราก็จะรออาหารมา
เดี๋ยวเจอกันตอนอาหารมา
ใช่
ไอ้หัวเธอขายแล้ว
เดี๋ยวเจอกันตอนอาหารมา
คนได้สวยงามสุดๆ โอเคพอเหอะ
เขาไม่ได้คนกันอย่างนี้หรอ
เราไม่ต้องอินเสิร์ตสวยๆก็ได้นะมันไม่ใช่ตัวเราอะ แก้วมันใหญ่มากอะใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
ใช่ ชาเขียวคุมตีมเขียว มีกระดิ่งกี่ลูก
มีกี่ลูก สาม
ที่เขาไปเมื่อกี้นี้ก็ดี 9 10 10เหรอ ใช่ อุ้ยหอยทอดน่ากินมาก
อุ้ยหอมอ่ะ
อุ้ยหอมมาก นี่หอยทอด อันนี้เป็นสปาเกตตี้อะไรนะ
สปาเกตตีพริกแห้ง
พริกแห้งเนื้อ
เนื้อ ไม่ได้
กะเพราเนื้อย่างไข่ดาว
เนื้อย่างไข่ดาว
Signature เลย ข้าวไม่อร่อยเท่าน้ำปลา
น้ำปลาพริกคือแบบว่าแต่น้ำปลาพริกที่นี่หอม
ไม่หอมอ่ะ
น้ำปลาพริกที่นี่อร่อย
นางก็เลยจับยกสดเลยวันนั้นนุชเห็น
ใช่ และอันเนี้ยก็คือไม่กินแล้วนะข้าวกินน้ำปลาพริก
Okay.
อันนี้ขนมปังปิ้ง
เนยนม
ในนม แบบนี้เปล่าละ
A few minutes later.
ใส่หอยใหญ่มากใส่หอยใหญ่ ใส่หอย ใส่หอยใหญ่มาก
หอยทอดผัดไทยที่นี่อร่อยมาก
อีกสักหน่อยแล้วกัน หอยทอดดี เมื่อก่อนนะไม่กินหอยทอดนะ นุชนี่แหละที่แบบว่าบุกเบิกให้นางกินหอยทอดสมัยงานสุเหร่า
ทำไม ทำไมเธอไม่กินอ่ะ
ไม่ชอบความแป้ง
อืมอ๋อคนที่ฉันชอบแป้ง
กะเพรา เนื้อย่าง
ไข่ดาว
ไข่ดาว
กับน้ำปลาพริก
ใช่
แต่หอมมากเลย เนื้อย่างเขาอะนุ่มปะเนื้อนุ่มปะ
ถือว่าโอเค
สปาเกตตี้พริกแห้งเนื้อ
นั่นไง
อืมมันชอบมาก อันเนี้ยคือลองลงมาจาก ราดหน้า
ไม่ได้สั่งราดหน้าเลยราดหน้าเป็นเมนูโปรดของเราสองคนอีกหนึ่ง
จริงราดหน้าหมี่กรอบคือสุดยอดไม่ไหว
ที่สุด
แต่ไม่สั่ง ไม่น่าเชื่อนะมันจะไม่มีผงชู อะไรอร่อยตุยเหรอ ราดหน้าหมี่กรอบอะ
เอาปะ
5 minutes later.
ราดหน้าที่รัก
แต่อินเสิร์ตให้ เข้าใจ อืมราดหน้าที่รัก ไม่ควร
แล้วนุชเป็นคนที่กินราดหน้าหมดยันน้ำ
เฮ้ย
แทบจะไม่ต้องล้างจาน
คือกินแบบปกติอะเป็นคนไม่กินผักใช่ป่ะแต่ราดหน้าที่เนี่ย ฉันกินได้หมดเลยเหมือนแบบที่นี่อะผักมันไม่ขมอะเออเออ
มันนิ่ม
ทุกคนดูมันนี่ ถ้ายังไม่ให้กินจะเอาหน้าจุ่มลงไปเลยนะ อืมอร่อยมาก
เฮ้ยเรากินกันเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
ใช่ปะ ก็เหมือนกินกันสองจานเลย
ทำไมถึงต้องตักคำใหญ่กันขนาดนี้ด้วยนะ
ก็ปกติกินแบบนี้
อะไรหล่นมาเลย
ใช่แล้วหน้าพอเรามันเย็นลงอ่ะมันจะเป็นน้ำ
เออ
ใช่ แล้วพอเราอุ่นอ่ะเราต้องเติมแป้งลงไป
อ๋อเหรอ
ไม่รู้
พูดทำไมอ่ะ
ก็ใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งเคยทำร้านนั้นปะ
ไม่ใช่ใช้แป้งข้าวโพดเหรอไม่ใช่ใช้แป้งมันเหรอ
เออใช่ เอา เป็นเค้กหรือเปล่า แข็ง วิธีโรยผงโอวัลติน อาจจะทิ้งไว้นานไปหน่อย เอ้ยเขากินโรตี
อยากกินมันนี้
ตอนเด็กๆอะมีใครบอกบ้างว่าแบบว่าถ้ากินโอวัลตินผงอะ
ใครบอกอ่ะ
จะขี้ไม่ออก
จริงเหรอ
ใช่
ใครบอก
ผู้ใหญ่
เขาแกล้งเราเพราะเขาอยากให้เรา
อยาก ใช่ ชง
ไม่เพราะเขาอยากกินเก็บไว้กินเอง
เธอต้องโชว์ฝั่งนี้ดิ
อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากเลย
มันเห็นโอวัลติน
อย่าใช้ชีวิตยากดิ อะไรกิน
โอ้คน
อิ่ม
อิ่มมาก
เราสั่งกันมาตั้ง6 เมนูเรากินกันได้ยังไง7แล้ว
7 งั้นวันนี้ <coughs> ลากันแค่นี้นะคะ ใครอยากให้ไปกินที่ไหนแต่ว่าไม่เยอะนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งหรือมีอะไรนะ คอมเมนต์ได้นะ
อยากแชร์ก็แชร์นะ
อยากแชร์ก็แชร์แล้ว
เออแชร์ดีกว่าแชร์ดีกว่า
โอเคต้องแชร์ <laughs> แล้วก็ใครอยากให้ไปที่ไหนหรืออะไรก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเฉยๆก็ได้
แค่แบบคอมเมนต์ไม่เกี่ยวว่าได้แบบเออจะแบบว่ามันท้องฟ้าสวยจังเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้แค่แบบแค่ให้มันเมนก็ยังดี
ใช่ แค่คอมเมนต์ ใช่แบบคอมเมนต์จุดมาจุดเดียวก็ได้
ใช่ใช่ใช่ได้หมดเลย
ใช่โอเคไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
มาไหม
อันนี้อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
ฉันทำอันนี้ที่สุด
เก็บฟุตในเก็บฟุตอีกทีนึง
เป็นภูมิแพ้
เป็นไรนะ
เป็นภูมิแพ้